สโมสรโรตารี่หมากแข้งอุดรธานีจัดกิจกรรมวิ่งการกุศลเพื่อหาทุนสำหรับทำรถเข็นให้กับคนพิการในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดรธานีนายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดกิจกรรมโรตารี่หมากแข้งฮาล์ฟมาราธอน 2025 ครั้งที่ 6 โดยมีนายวิวัฒน์พิพัฒน์ชัยศิริอดีตผู้ว่าการภาคโรตารี่หมากแข้งภาค 3340 นายกธัญรัตน์เปรมอนันต์นายกสโมสรโรตารี่หมากแข้งโดยมีแนวคิดในการส่งเสริมกีฬาและการท่องเที่ยวของจังหวัดในการจัดกิจกรรมทุกปีก็จะมีนักวิ่งจากทั่วประเทศกว่า 3,500 คนเข้าร่วมในกิจกรรม ซึ่งแบ่งการแข่งขันเป็น 3 ประเภทครับ ประกอบไปด้วยฟันรันระยะทาง 5 กิโลเมตร มินิมาราธอนระยะทาง 10 กิโลเมตร ระยะประเภทฮาล์ฟมาราธอน 21.40 กิโลเมตร โดยเป็นการจัดหาทุนเพื่อจัดซื้อรถเข็นสำหรับผู้พิการและอุปกรณ์เคลื่อนที่ที่เหมาะสมกับสภาพการใช้งาน
และนี่คือโฉมหน้าของ 5 รางวัลแรกครับที่ทำ
จากนั้นที่หอประชุมปรีชาชัยรัตน์มูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีได้จัดให้มีพิธีมอบอุปกรณ์การแพทย์พระราชทานในพระนามาภิไธยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีนายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีร่วมเป็นเกียรติในการมอบในครั้งนี้ภายใต้ความร่วมมือของกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขสถาบันการพัฒนาเด็กราชนครินทร์จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดรธานีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากคุณปรีชาและคุณสันราชัยรัตน์ผู้บริหารโรงงานน้ำตาลเริ่มอุดมมอบเงินสนับสนุนการจัดหารถวีลแชร์ถึง 100 คันซึ่งการจัดหารถวีลแชร์พร้อมอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการสำหรับเด็กและคนพิการทางการเคลื่อนไหวมีความพิเศษคือเป็นรถวีลแชร์ที่ออกแบบเฉพาะบุคคลสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีความพิการทางร่างกายที่แตกต่างกันออกไป
นะครับแล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตเชิญผู้
ถ่ายภาพร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับเพราะว่าหลายท่านนะครับ ไม่สามารถขยับนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รวมถึงก็นั่งรอนะครับทางมูลนิธินะครับ ก็จะจัดรถวีลแชร์นะครับที่ขนาดพอดีกับตัวท่านมา
ส่วนตัวนะคะเราก็จะสามารถนำพาตัวเองไปได้ด้วยในทุกที่ที่เรา